สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่าย วันนี้ก็จะพาทุกคนมาไหว้ปู่รอบเย็นนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอไหว้ปู่เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาวิเคราะห์แนวทางนะแม่นะ ว่าฝันยังไง เดี๋ยวปรับกล้องปีดนิดนึงนะคะแม่ ไหว้ปู่เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาเล่าความฝันว่าฝันยังไง เดี๋ยวปูนาร้อยล้านขอไหว้ปู่ก่อนนะคะ แล้วจะมาเล่าความฝันแล้วก็มาวิเคราะห์กันค่ะแม่ แนวทางหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดจะเป็นยังไง จะปังหรือจะล่วงแม่ เดี๋ยวมารอรุ้นกันค่ะ เดี๋ยวขอไหว้ปู่ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกัน อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้เลยค่ะทุกคนค่ะ ใครเขาก็จะบอกว่าโอ๊ย อันอีปูนาร้อยล้านมันเป็นบ้าแล้ว คันบ้าแล้วได้จับเงินล้านกับสิบ้าด้วยแม่เด้อยอมบ้าแม่ เออ คันบ้าแล้วได้บ้านหลังใหม่ คันบ้าแล้วได้เงินล้านคอบ้าค่ะแม่ขาเออคนใดสิบ้าน้ำข่อย ใครจะบ้ากับปูนาร้อยล้านนะคะทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ก่อนแล้วก็มานั่งเมาท์มอยกันค่ะแม่ ก็คือลมแห้งใช่ละมื่อนี้ วันนี้ลมก็จะแรงๆหน่อยนะคะ คือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะทุกคนค่ะ ไหว้ให้ทุกคนเห็นไปเลยค่ะว่าเราไหว้จริงๆค่ะ ทุกเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากปู่จากย่าทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ถามว่า ตั้งแต่ขอมาได้ได้แล้วยังได้แล้วค่ะแม่ได้แล้วได้แล้วแม่ได้แล้ว เออ เยอะด้วย เป็นจำนวนแบบบอกไม่ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าขี้โม้นะคะ อยากรู้ว่าโม้หรือไม่โม้รอติดตามค่ะทุกคนค่ะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ก่อนแล้วมานั่งเมาท์มอยกันก่อนนะแม่เด้อ ขอขอจากปู่จากย่าก่อนแม่เห็นไหมคะ ให้ทุกคนดูชัดๆค่ะแม่ดูชัดๆค่ะ ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะกิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาต้องไหว้ปู่กับย่าก่อนก่อนที่จะออกไปหาลูกค้า ก่อนที่จะออกไป ทำธุระข้างนอก ตกเย็นมาก่อนจะลูกน้องจะเลิกงานก่อนจะขึ้น นอนก็ต้องไหว้ขอพรปู่ก่อนแม่อ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันค่ะขอขอตัวไหว้ก่อนนะครับแป๊บนึงค่ะแม่ขา เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าขี้โม้ค่ะแม่ไหว้ทุกวันอ่ะเดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันค่ะ เอาเก้าอี้ลงมาก่อนค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะแม่ค่ะวันนี้ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศในการพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยกันค่ะทุกคนค่ะก็โอ้ยฝนมาแล้วแม่ พอจะจุดธูปไหว้เสร็จปุ๊บประดังฝนตกเลยค่ะแม่ค่ะปฏิหารเอออีกอย่างคือสิประจวบเหมาะปานนั้นแม่ค่ะ ฝนตกราคาชุ่มฉ่ำราคาแม่ขาปฏิหารเอออาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะส่วนใครที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะปูนาก็จะพยายามให้แนวทางทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะทุกคนหา กำให้แน่นๆค่ะก้าวนี้กำให้แน่นๆเลยนะคะทุกคนค่ะอย่าปล่อยให้หลุดมือนะ ก้าวนี้ต้องกำให้แน่นๆเลยนะคะทุกคนค่ะเออหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเก้าเนี่ยกำคอมันให้แน่นๆเลยค่ะ อย่าให้หลุด นะคะอย่าให้หลุดมือเลยค่ะกำแน่นๆเก้านะทุกคนค่ะเออ เสื้อเสื้อปูนาค่ะแม่ว่ายังไงพ่อปูนาค่อนข้างที่จะฝันดีมากคือพอปู่กับย่าให้แล้วอุ้ยลงมาแม่อะดูดูค่ะไม่ได้โกหกนะคะทุกคนค่ะว่าจุดปุ๊บจุดปุ๊บปั๊บฝนลงมาเลยค่ะแม่ <laughs> อาซิว่าได้ไหน เย็นชุ่มฉ่ำค่ะแม่ค่ะอันนี้คือบรรยากาศหน้าโรงงานนะคะทุกคนค่ะก็คือเปลี่ยนบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูค่ะว่าเอ้ยปูนาน่ะมันขี้โม้ปูนาไม่ได้ทำจริงหรือเปล่าปูนามันปฏิบัติจริงหรือเปล่าทุกคนขาเนี่ยปูนาเนี่ย ไหว้ปู่ไหว้ย่าเสร็จปุ๊บตกเย็นปุ๊บขึ้นไปห้องอาบน้ำแล้วก็สวดมนต์ภาวนาทุกวันค่ะทุกคนค่ะไม่ได้โกหกนะคะฝนตกจริงๆค่ะจุดธูปปักธูปปุ๊บเอาเก้าอี้มานั่ง ไม่ถึงหนึ่งนาทีฝนตกค่ะทุกคนค่ะ อ้าวว่าแล้วไดคะเออแปลว่าใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้จะมีโชคจะมีลาภค่ะทุกคนค่ะแล้วปูนาก็บอกทุกคนเลยว่ากำไว้ให้แน่นๆเก้าที่กำให้แน่นๆแล้วแปดนี่ให้กอดคอไว้เข้าใจไหมแปดนี่ให้กอดคอไว้แม่ เออ แล้วก็ไปหาญาติพี่น้องแบบนี้เออเจ็ด เออแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองค่ะเออไปหาเครือญาติไปหาญาติพี่น้อง เออเจ็ดแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองค่ะแม่เข้าใจบอก แต่เก้าเนี่ยกำกำไว้แน่นๆเก้าค่ะเออแล้วก็ไปกอดคอกับแปดให้ให้ดีๆเออแล้วก็ไปตามหาเครือญาติเอาแบบนี้เจ็ดกับแปดเออเจ็ดกับหนึ่งกับสองค่ะ เข้าใจบอก อันนี้ฮะ โอ้ยปึกแม่โอ้ยคือปึกคักแท้โอ้ยแม่เออ กับหมดคำที่ว่าค่ะแม่ค่ะแม่ปูนาก็ไม่ได้อะไรค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะค่ะ ที่แน่ๆเลยตัวเด่นเลยนะอ่ะอันอื่นเนี่ยอย่าเพิ่งไปฟันธงอะไรที่แน่ๆเลยที่เด่นๆเลยเก้าเนี่ยกำให้แน่นๆจับให้อยู่เออจับให้อยู่ค่ะอย่าอย่าให้ดิ้นหลุดมือเด็ดขาดนะคะทุกคนค่ะฉันบอกพวกเธอเท่านั้นล่ะอันนี้ค่ะเออเข้าใจบ่อันนี้ต่อหน้าปู่ต่อหน้าย่าเลยนะคะลูกหลานคนไหนที่เป็นลูกหลานปู่ย่านะคะหรือว่าลูกหลานพญานาคหรือว่ามีความศรัทธาเรื่ององค์ปู่พญานาคนะคะทุกคนขาก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนขาเดี๋ยวเราจะมาเล่าที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมบริเวณหน้าโรงงานถึงได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนขาเออมันก็เกิดจากการที่แบบว่าเรามีโชคมีลาภเกิดจากการที่เราพูดเราเอ่ยปากเราได้ลั่นวาจาแล้วเราได้ตามสิ่งที่เราขอเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราพูดอ่ะแม่เข้าใจบ่อันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยค่ะแม่ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศให้ทุกคนแบบได้ดูบรรยากาศของปู่ของย่าเลยนะคะเป็นยังไงคะทุกคนค่ะลมลื่นบ่เย็นสบายตาพอพอแต่จุดธูปไหว้ฝนก็มาเลยค่ะแม่ค่ะชุ่มฉ่ำเลยแล้วเป็นคลิปแรกนะคะที่ปูอ่ะมานั่งมานั่งทำคลิปอยู่ที่หน้าองค์ปู่นะคะทุกคนค่ะเป็นคลิปแรกใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะเออหลายๆคนก็สิบ่เชื่อแม่คือหลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อหลายๆคนอาจก็อาจจะบอกว่าเป็นบ้านะคะลองดูค่ะฟังที่หูไว้แม่บ่เสียหายเด้อได้ยินบ่อ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยค่ะทุกคนค่ะกดติดตามไว้เลยค่ะว่าแม่มาจากกดติดตามมาสิหาบ่เจอเด้อพี่น้องป้องปายค่ะใครที่พูดภาษาอีสานเออใครที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์มาว่าให้พูดภาษากลางนะคะเดี๋ยวเราจะพยายามพูดภาษากลางนะคะเป็นสื่อกลางแล้วก็จะให้คนทุกภาคนะคะได้มีโชคมีลาภไปกับปูนาร้อยล้านค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะองค์ปู่นะคะองค์ปู่กับองค์ย่างวดที่ไอ้รอบที่แล้วก็เอามาวันที่สิบห้ามิถุนาค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จัดให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้ามิถุนาเพื่อที่จะรับโชควันที่สิบหกก็มีจริงๆค่ะแม่ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะแม่รับรองเราจะรวยไปด้วยกันค่ะแม่ค่ะมีอยู่สองอย่างแม่ไม่รวยก็จุงค่ะแม่ <laughs> อาคามาละกดไลค์กดแชร์แม่ค่ะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกรอบหน้านะคะตามบุญตามกรรมนะคะตามบุญวาสนาตามดวงเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็แปลว่ามีโชคมีลาภกดไลค์กดแชร์ไว้แม่และปู่ก็จะประทานพรให้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ